สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนักปฏิบัติธรรมมือใหม่หลายท่านที่เพิ่งเริ่มฝึกทำภาวนาและได้ทราบว่าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดของคนเรานั้นมีดวงธรรมภายในก็ปรารถนาที่จะเข้าถึงดวงธรรมนี้เฉกเช่นเดียวกับนักปฏิบัติธรรมท่านอื่นที่ได้เข้าถึงแล้วจึงได้เร่งประกอบความเพียรอย่างอุกฤษแต่ทว่าก็กลับกลายเป็นวิกฤตแทนนะคะและจะแก้วิกฤตนี้อย่างไรให้ผ่านพ้นจนได้เข้าถึงดวงธรรมภายในในเรื่องนี้เราไปฟังคำแนะนำจากคุณครูแม่ใหญ่ไปพร้อมๆกันซึ่งมีหลักวิชาดังต่อไปนี้ค่ะ
ที่จริงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมีดวงธรรมอยู่แล้วแต่ว่าเป็นของละเอียดอ่อนเราจะเข้าถึงได้ต้องฝึกใจของเราให้ละเอียดอ่อนเท่ากับดวงธรรมภายใน ถ้ามันละเอียดเท่ากันใจของเราไปแตะอยู่ที่ดวงธรรมตรงนั้นถูกส่วนเข้าเราก็จะเห็นความสว่างขึ้นมาเป็นดวงใสๆหรือดวงธรรมภายในที่โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ซึ่งมีอยู่แล้วและศูนย์กลางกายตรงนี้มันเป็นช่องว่างๆเป็นอากาศธาตุว่างๆโล่งๆเล็กนิดเดียวอยู่ตรงกลางเป็นทางไปสู่พระนิพพาน สิ่งเหล่านี้มีอยู่แล้วเหลือแต่ปรับใจของเราให้ละเอียดอ่อนให้เท่ากับสภาวะธรรมภายใน
คุณผู้ชมคะคุณครูแม่ใหญ่ได้เมตตาแนะนำเพิ่มเติมว่าธรรมะทั้งหมดนี้มีอยู่แล้วไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราไปทำให้เกิดขึ้นมาเมื่อใจของเราหยุดไปถึงไหนมีความละเอียดเท่าเทียมกับสิ่งที่มีอยู่ภายในแล้วเราก็จะเห็นสิ่งนั้นปรากฏขึ้นมา ดังนั้นให้เราหมั่นฝึกใจให้หยุดให้นิ่งให้เฉยๆอย่างเบาสบายด้วยใจที่ผ่องใสเยือกเย็นอย่างถูกหลักวิชาก็จะสามารถเข้าถึงดวงธรรมภายในได้และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติทิพยสมบัติและนิพพานสมบัติดังที่คุณครูแม่ใหญ่ได้ปรารภไว้ว่าใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญสวัสดีค่ะ